ศูนย์การเรียนรู้ตำบลนนทรีย์ ตั้งอยู่เลขที่ 171 หมู่ที่ 3 ตำบลนนทรีย์ อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ได้รับความอนุเคราะห์จากร้อยตำรวจโทคมพัฒน์ทักษิณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีย์ ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการเรียนรู้ ภายใต้การบริหารงานของนางบรรณสรเลืองศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ่อไร่ โดยมีนางสาวลูกน้ำมูลโชติ ครูกศน.ตำบล รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยมีการจัดการเรียนรู้ 3 รูปแบบคือ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และ 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
เช็คความเสียหาย 2ย้ายสิ่งของเข้าที่ 3ทำความสะอาดบ้าน 4สำรวจสัตว์มีพิษครับ
นอกอาคาร 3ไม่ควรอยู่ในที่ลุ่มหรือที่ราบริมทะเล
รถแทรกเตอร์ควรไถไร่อ้อยหรือต้นข้าวให้โล่งว่าง เพื่อทำให้เป็นแนวกั้นไฟ
ปิดป้องกันใบหน้าตัวเองไว้ แล้วก็คอยหลีกเลี่ยงสิ่งของที่จะหล่นใส่ ต่อไปนะครับ ให้ประเมินว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยไฟอาจจะดับ แล้วก็อาจจะมีเสียงไฟเตือน